มีสองสีครับผม ตัวนี้จะเป็นสี smoke นะครับ สี smoke นะครับ โดนแสงจะออกตัดอมฟ้านะครับ ส่วนอีกตัวนึงจะเป็นสีดำนะครับ เทียบให้ดูนะครับ จะเป็นชิวทรง touring นะครับ ตัวนี้จะมีขายึดมาให้พร้อมเลยนะครับ งานติดตั้งได้เลยไม่ต้องแปลงนะครับผม งานวัสดุเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ เงาใสเลยครับ เนื้องานหนามากครับ มั่นใจเลยครับ ทนแรงขีดข่วนไม่แตกหักไม่เปราะง่ายนะครับผม งานโพลีคาร์บอเนต coat งานมาความมันวาวนะครับ ของวัสดุนะครับ สองสีนะครับ มีขายึดมาให้พร้อมติดตั้งเลยนะครับผม สี smoke นะครับผม ส่วนตัวนี้สีดำเทียบสีดูนะครับ ความสูงของชิวนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ สี่สิบสอง เซนนะครับ ความกว้างวัดจากจุดนี้นะครับ กว้างสุดถึงจุดนี้นะครับ ยี่สิบเก้า เซนนะครับผม โพลีคาร์บอเนตนี่ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะเป็นรอยนะครับ ไม่ใช่อะคริลิกหรือว่าพลาสติกทั่วไปนะครับผม